เรื่องของตัวถนนพระรามสองนะคะ จริงๆพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยเราคุยกันหลายต่อหลายครั้งนะคะว่าสร้างไม่เสร็จสักทีนะคะ ใช้เวลาราว ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ ซึ่งเรื่องนี้จริงๆถ้ามองในมิติเศรษฐกิจเนี่ยก็ส่งผลต่อด้านอสังหาริมทรัพย์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะทำให้ราคาที่ดินในบางขุนเทียนเนี่ยขยับขึ้นมากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาทีเดียว แต่ว่าต้องยอมรับว่าในบริเวณพระรามสองเองก็อาจจะไม่ได้มีผลอย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากว่าเราเห็นตัวโครงการอสังหาริมทรัพย์ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักนะคะ แม้ว่าจะยังมีความคืบหน้าของโครงการไม่มากค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นข้อมูลจากทาง ไนท์แฟรงค์ นะคะ คุณณัฐฐา คหาปนาค่ะ กรรมการผู้จัดการของบริษัท ไนท์แฟรงค์ ประเทศไทย ซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาอสังหาริมทรัพย์นะคะ เปิดเผยกับเราค่ะ The Standard Wealth นะคะ บอกว่าเส้นพระรามสองเนี่ยมีปัญหาการก่อสร้างล่าช้า เพราะว่ามีโครงการก่อสร้างของภาครัฐ สาม โครงการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า สายธนบุรีปากท่อช่วงทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนเอกชัย ซึ่งรับผิดชอบโดยกรมทางหลวงที่มีผู้รับเหมาแล้วก็ซับคอนแทรคหลายบริษัทเป็นเป็นผู้ดำเนินการ สอง คือโครงการก่อสร้างถนนพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง นะคะ ช่วงเอกชัยบ้านแพ้วค่ะ ซึ่งก็มีการรับผิดชอบโดยกรมทางหลวง และ สาม คือโครงการทางหลวงพิเศษพระรามสาม ดาวคะนองด้านตะวันตก วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร ซึ่งรับผิดชอบทางการพิเศษ ซึ่งรับผิดชอบโดยทางการพิเศษแห่งประเทศไทยนะคะ หรือว่ากทพ.โดยโครงการทางหลวงพิเศษพระรามสามนะคะ ระยะทางความยาวของตัวถนนเทพพระรามสองเนี่ยประมาณ แปดสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ แล้วก็การพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นโครงการที่อยู่อาศัยเนี่ยก็จะอยู่ในรัศมีไม่เกิน สิบแปด เอ่อ กิโลเมตรที่ สิบแปด นะคะ ซึ่งเป็นโฟกัสของกลุ่มลูกค้าในโซนกรุงเทพขณะที่การสร้างถนนเส้นพระรามสองล่าช้าก็เพราะว่ามีงานที่คับคั่งหนาแน่นมากทีเดียว เมื่อเปรียบเทียบกับเส้นทางอื่น แล้วก็มีนโยบายควบคุมการก่อสร้างถนนเส้นพระรามสองด้วยนะคะ ซึ่งควบคุมพิเศษกว่าก็มีความเรื่องปลอดภัยนะคะ Double Safety ดังนั้นจะดำเนินการได้ก็เฉพาะช่วงกลางคืนเท่านั้น ซึ่งจากปัญหาเหล่านี้จริงๆแล้วไม่ได้กระทบต่อราคาซื้อขายที่ดินโซนพระรามสองมากนักนะคะ เดี๋ยวไปฟังเรื่องนี้จากคุณณัฐฐา คหาปนานะคะ กรรมการผู้จัดการของทางไนท์แฟรงค์ประเทศไทยอธิบายให้เราฟังกันค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าราคาที่ดิน จะมีราคาเพิ่มสูงขึ้นเฉพาะช่วงที่มีชุมชนหนาแน่นและมีความเจริญของชุมชนเท่านั้น ยกตัวอย่างอย่างเช่น ช่วงเซ็นทรัลพระรามสองมีการบอกขายราคาที่ดินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อตารางวา และอีกช่วงหนึ่งคือช่วงกิโลเมตรที่ ยี่สิบห้า ขาออก คือที่ตั้งของโครงการปอโตชิโน่ มีราคาบอกขายอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง แปดหมื่น บาทต่อตารางวา เมื่อเทียบกับอดีตที่ผ่านมา ที่ดินในบริเวณนี้มีราคาซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาทต่อตารางวา
นั่นแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะทางไนท์แฟรงค์กำลังบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมกำลังบอกว่าถ้าเป็นโดยปกติราคาควรจะขยับขึ้นมาแล้วนะคะแต่ว่าณปัจจุบันราคายังอยู่แค่ระดับที่ย้อนกลับไปก็คือ สองหมื่น กว่าต่อตารางวาเท่านั้นนะคะจริงๆควรจะเป็น หนึ่งแสน บาทต่อตารางวาแล้วนะคะถ้าฟังจากที่ทางด้านของคุณณฐาเนี่ยอธิบายให้เราฟังเมื่อสักครู่เท่ากับว่าเราน่าจะสูญเสียนะคะโอกาสในการขยับขึ้นของราคาที่ดินจากการสร้างไม่เสร็จของถนนพระรามสองนั่นเองนะคะส่วนบริเวณถนนบางขุนเทียนสิบปีที่ผ่านมานะคะก็เห็นมีการพัฒนาเป็นหมู่บ้านจัดสรรด้วยเป็นร้านอาหารด้วยนะคะทำให้มีการใช้ประโยชน์จากที่ดินเพิ่มขึ้นด้วยนะคะซึ่งก็อย่างที่บอกไว้นะคะว่าถ้าเป็นอย่างที่ควรจะเป็นราคาที่ดินเนี่ยน่าจะขยับขึ้นมา ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามเราเห็นบรรดานักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะยังคงเปิดโครงการเส้นพระรามสองแบบปกติในทุกรายเลยไม่ได้ส่งผลแต่อย่างใดนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านจัดสรรหรือว่าเป็นคอนโดมิเนียมหรือว่าเป็นระดับราคาใดก็ตามแต่ซึ่งล่าสุดนะคะทางไนท์แฟรงก์ก็บอกด้วยว่าการก่อสร้างทางด่วนกับทางยกระดับสามโครงการเส้นพระรามสองเนี่ยก็ต้องรอจับตานะคะว่าถ้าเสร็จเรียบร้อยอนาคตก็อาจจะมีโครงการรถไฟฟ้าให้เป็น future location ในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์หลายๆตัวได้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับว่าความเสียหายนอกจากเรื่องของรถติดที่เราเห็นกันสัมผัสกันได้แล้วก็มีเรื่องของโอกาสในการพัฒนาพื้นที่อสังหาริมทรัพย์ในบริเวณดังกล่าวด้วยค่ะ
นี่ฟังเรื่องนี้อยากทำรายการประวัติศาสตร์แปดนาทีตอนถนนพระรามสอง
ดีมากค่ะเฮีย
จำได้ไหมครับชื่อเดิมชื่ออะไรธนบุรีปากท่อ
<laughs> อืม
แต่ก่อนฟังแล้วรู้สึกห่างไกลห่างไกลนะครับแล้วก็พัฒนามา
อืม
เคยเจอผู้คนที่เป็นวิศวกรซึ่งเกี่ยวข้องกับการทำทางก็บอกแบบนี้เฮียครับมันไม่ใช่สร้างไม่เสร็จ
อืม
แต่ว่าสร้างเสร็จโปรเจกต์หนึ่งปั๊บขยายต่อไปเรื่อยๆจากเดิมเนี่ยติ้งต่างนะครับสวนไปสวนมาสามเลน
ต่อ อืม
ปั๊บออกมาสี่เลน
อืม
ปั๊บต่อมาห้าเลนเข้าใจได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆนอกเหนือไปจากนี้ไม่พออีกทำไงครับลอยฟ้า
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นหลายๆโปรเจกต์เนี่ยทับทับทับกันมาเรื่อยๆนะครับ
อืม
ก็เลยถามว่าแล้วมันแก้ไม่ได้หรือทำไมต่างประเทศมันไม่มีปัญหาแบบนี้เขาบอกว่าบ้านเราอะครับเป็นเหมือนมีหัวใจแล้วก็จะมีเส้นเลือดสำคัญในสี่เส้น
อืม อ่าฮะ
ทางเหนือพหลโยธินนะตะวันออกเฉียงเหนือมิตรภาพนะครับทางใต้
อืม
เพชรเกษมตะวันออกสุขุมวิท
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยทางตอนใต้เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ย บ้านเราพอวางแผนยังไงก็ตามก็จะขยายสี่เส้นเนี่ยออกไปเรื่อยๆเหมือนทำบอลลูนมันอยู่นั่นอ่ะ <coughs> เขาบอกว่าทำไมไม่ลองคิดเงี้ยครับว่าทางลงใต้มีสองเส้นเฉียงออกมาไปตะวันออกสองเส้นออกมา
อ่า อืม อ่า อืม
ไม่รู้ทำได้แค่ไหนแต่ว่าเขาบอกว่า มันน่าจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งกระจายความเจริญด้วยแต่ของเรานี้ก็คือเส้นเลือดที่มีอยู่
ค่ะ
ไม่พอบอลลูน
อา
ก็บอลลูนไปเรื่อยๆที่สุดแล้วบอลลูนหนักสุดก็คือพระรามสอง
อา อา
ก็เลยกลายแบบนี้และอย่างบ้านเราในเจ้าภาพเยอะครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่า เอ็กแซท นะครับ Expressway Authority of Thailand
อือฮึ
บ้านเราเนี่ยหน่วยงานเอาสมมุติเอาแค่อยู่กรุงเทพนะครับ อันนี้เป็นของใครยังไม่รู้เลยนะ
อืม
อันนี้ของกทม
อืม
อันนี้ของไม่น่าเชื่อในกรุงเทพก็มีของกรมทางหลวงชนบททชเดี๋ยวมีทลทลคือทางหลวงเดี๋ยวมีการทางพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยไปดูถนนพระรามสองเจ้าภาพก็ไม่รู้เป็นใครตอนนี้ก็ต้องอาศัยคนที่เป็น
อา อา ค่ะ
System Integrator ก็คือรัฐมนตรีคมนาคมซึ่งเปลี่ยนมาหลายคนแล้วก็ก็ยังดูอยู่ว่าจะสามารถบูรณาการให้เล่นเป็นทีมได้อย่างไรนะครับแต่ว่าน่าทำมากว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ธนบุรีปากท่อยุคที่หนึ่งที่ยังไม่มีใครเดินทางผ่านเนี่ยจนกระทั่งมาถึงวันนี้เราผ่านอะไรมาบ้าง
อืม อืม ๆ อืม อืม เหมือนกำลังบอกว่าจริงๆ ถ้าหัวใจมีเส้นเลือดใหญ่ สี่ เส้นตอนนี้เราอย่าบอลลูนเส้นใหญ่เดิม
อืม
เดี๋ยวมันจะแตกนะคะ
อืม สร้างเส้นเลือดฝอยใหม่ไหม
เส้นใช่ เส้นเลือดฝอยดีกว่าหรือเปล่า แม้ว่ามันอาจจะเล็กหน่อย แต่ว่ามันก็ช่วยกระจาย traffic นะคะ แล้วก็ทำให้เส้นหลักเองไม่ได้รับผลกระทบมากด้วย
ถูกต้องอันนี้ขอพูดนิดนึงนะครับอย่างเวลาใกล้สงกรานต์แบบนี้
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นเวลาที่จะไปภาคอีสานใช่ไหมครับปกติเราไปทางไหนล่ะก็ขึ้นเหนือใช่ไหมปั๊บแล้วก็ไปก็เข้ามิตรภาพใช่ไหมจริงๆแล้วมันมีอีกทางนะครับออกไปทางทิศตะวันออก
ค่ะ อา
นะครับไปทางผ่านทางพวกปราจีนบุรีปั๊บผ่านเขาใหญ่แล้วก็เข้าไปอันนั้นได้อีกทางหนึ่งแต่คนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าไม่ค่อยชิน
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้เริ่มชินแล้วมีหลายคนก็สามารถกระจายการจราจรไปได้นี้บอกเผื่อไว้เฉยๆนะครับ
อืม ค่ะ
จะได้พอทราบว่าโครงสร้างเวลารายงานถนนพระรามสองแล้วเป็นไงบ้างฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ